ครับ บรรยากาศนี่นะครับ ฝายระบายน้ำอิง บ้านร่องริวเนอะ บรรยากาศเหมาะขนาดนักเนอะ วันนี้ขึ้น 14 ค่ำนะครับ โอ้ แต่มันบ่ค่ำนะ มันสว่างเนอะ ครับ โอ้ พระจันทร์นะ พอสังเกตครับ มีแสงระยิบระยับเนอะ วันนี้กะมีน้องๆ โอ้ หลายคนก็มาพักผ่อนหย่อนใจตามภาษานะ การทำงานบ่ว่ามันเหน็ดเหนื่อยแล้วก็มาอยู่นี่แหละ ก็พักผ่อนนะครับ เอาลูกเอาเต้าเอาหลาน เอาเหลนมาอยู่นี่แหละ บรรยากาศเหมาะขนาดนักเนอะนะครับ นี่ฝายระบายน้ำอิง บ้านร่องริว อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายเนอะครับ ถ้าใผบ่เกยมาก็ขอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แห่งนี้นะครับ โอ้ ม่วนงันสันเล่านะครับเด้อ เอาเบ็ดเอาอันนี้ครับ มาเตรียมเด้อ จะจอมกุ้งก็ได้ จอมป๋าก็ได้เนอะครับเนอะ โอ้ สุดยอดนะครับเนาะ วันนี้บ่ค่ำบ่คืนนา นี่นะครับ โอ้ เอ้า เดี๋ยวจะหื้อผ่อบรรยากาศทั่วไปก่อนเนาะ ครับ ขอบคุณมากครับเนอะ ใผมาแอ่วอำเภอเทิงนะครับ กราบไหว้พระธาตุจอมจ้อแล้วจะไปลืมเนอะ มาแอ่วตี้ฝายระบายน้ำบ้านฮ่องริวเนอะ ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายนะ ถ้าโอ้ ดีดี ผ่อละอ่อนตอนแตนนะ มานี่เนี่ย มากับครอบครัว อบอุ่นนะครับ อบอุ่นเนอะ เนอะ เอ้า ครับ เอ้า มาอีกก่อนเนอะครับ ดูบรรยากาศทั่วไปเนอะครับ